นะครับวันนี้
นั่งกันหลายเนาะ
ม๊อกคนเมือง Chanal ครับมากับทีมงานป้นหลวงครับ นี่ครับมาขุดแมงมันครับผม นี่ครับ เซียนไซเจอละเซียนไซ เดี๋ยวพอว่าจะได้นักกอฟงเนี่ย
นี่อะไรพี่กันอะไรพอเดี๋ยว
พอครับ เอาละเจอละ นี่นะครับเซียนไซครับเซียนไซอันนี้เซียนแมงมันเนอะ ถ้าไผ่มีโม่งไหนติดต่อได้นะครับเนอะ
โอ้
อำเภอแม่จันเนี่ยนะ
ผมร่างไข่ปวกกิน กินด้วยไข่ปวกกันเหรอ
ขุดได้หมดอ่ะ
เอาต่อไป
นี่ครับปะแล้วครับ
เอาไว้ดังตีนบนหลงก็ได้
กินไข่โปกด้วยก็บ่า
โอ้โห อย่างติ่งครับอย่างติ่ง
เดี๋ยวเลย
ขายนะครับขายขีดสาวขีดสาวเนอะใครก็ได้มาเอาเนอะ <laughs> ใช่แล้วครับคือใหญ่ครับ
น้ำบุญเมาอันลงน้ำผักเลยนะเบอร์นะฮะ
มากพวกนี้พอ
แล้วโว้ดิ
อยู่เออเลิกกันนะพอ
แต่แต่ละคนมันจ้องอยู่นี่แล้ว
พอไม่หิงนะครับนี่ขวาเราขุดตั้งแต่ปุ่นมานะครับ
บอกปืนโปกปืนโปกเยอะความโปกอยู่เลย
ขุดเลาะปุ่นมา เอาแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> ขี้เอาอ่ะเมีย เออ ว่าไปทันก่อน
เดี๋ยวนะ
ได้ก่อนได้แล้วเหรอ
ตักละตักละ ขีดสาวขีดสาวอ่ะ
วันนี้วันนี้ปล่อยวัน
ถ่ายถ่ายถ่าย
ฮะ
ปล่อยวันอาชีพ
ถ่ายถ่ายเออออกมาแล้ว
ไทยเนาะ
โอ้ย
ไง
มาแล้วครับโอ้
มาแล้วนะอ่ะ
อืม
ตู้
อันนี้
ยังเต้งครับ
อันนี้กอกแรก
ก๊อกแรกครับก๊อกแรก ได้กี่ก๊อกมุนเนอะ
ที่ไหนนะไอ้คนคนเตยของกันเนาะ
ถ่าย ถ่ายหน้า
นี่ครับ
เอออันนี้กอกแรกอีกอ่ะ
พี่กะเออ
ก๊อกแรกครับ
กอกนี่เย็บเยอะ
มันไม่ใหญ่เลยท่าน
นี่เราได้กี่ก๊อก
เออวันนี้พอติ่งใหญ่กว่า
อืมมันติ่ง คงนมใหญ่
ท้องมันใหญ่
วันนี้วันที่อะไร
ผมใหญ่ๆแล้ว
วันที่สิบสาม
สิบสามนะครับสิบสาม
คนขีดสองขีดก็ยังดีรู้
สามมีนาคม
มีนา นะครับสิบสามนี่ครับมาโดยทีมงานพ่อหลวงนะครับ นี่ครับทีมงานมากันหลายคน อยู่หิมน้ำเมืองนะครับเนอะ
นั่นแหละ
มีแต่
เนี่ย
หน่อยเดียวแต่
อืม
เพราะน้อยมันยังตึงไปตึงเงานี่เย็บ
เห็นหมดเลย
นิดหน่อย
อ๋อหูดิกมันหูไอ้ต่อย
ฮะ
หูดิกลงหูเฮ้ย
ปุ่นอะหูลุ่มปุ่นอะ
โอดโอดวะฮะ
ลุงพ่อ ไปกินน้ำป่ะ
เออ ฮะ
<laughs> ขุดประเมินประไก่
ไหน
ปืนเนี่ยเนาะโกดโดดเนาะ
ปื้นกูนปื้นหินสิ่งนี้นะ
ได้กิโลละ เดี๋ยว
รวมถึงดินมันอ่ะ กิโลป่ายครับรวมดินมันด้วย
มันแฝงโค้งแบบแฝงดีๆอย่างไง
มีอยู่เหรอดูมีอยู่เหรอ แทงแทงดูแทงดู
กูนี่ก็มีนี่มีอ่ะ กูนี่ก็มีนี่
ได้ปุ่นหงแล้วลงนั่น ปุ่นเป็นตุนนางแล้วอ่ะ
นะลองพอแล้วเนี่ย นี่ครับนี่คือไข่นะครับ นี่ครับ แปลงขนาดนะครับกิโล กิโลกี่บาทละ
โลสองพัน
สองพันนะครับ ของกินหายากนะครับ ขุดนี่มงนี่พอใหญ่นะครับ เนาะเจอมันแล้ว เอาใส่ ตัวเดียวมีค่านะ นั่นลุงพรขุดถึงหัวไหล่เนี่ย หันใส่ซารถไปบนเนี่ย
ทอน
ใส่ถุงนะ ใส่โคเดลแกะ
มันได้เป็นหน่วยแล้วนั่นแหละ
คนเกาสองคนลุงสอนมาหน้าบ้านผมอ่ะมันนึงเอากันนะลืมที่ใส่เอาเขา
ไอ้ดูมันแบบ
ป้าสักคำ มันมีอยู่ป้ามันน่ะมันอยู่บ้านตลอด
ปูนเก่าแล้วก็เลิกมีแม่
เลิกกล่อง
ไง
นี่ครับ
ฐานะป้ามีในต่อ
ผลงานครับ โอ้แม่มัน
เนี่ยความในเนี่ยเราวิ่งในเนี่ย
ประมาณ หนึ่งถุง นี่นะดูเต็ง
เอาปลาเขานะก้องที่ไหนนะปลา
ๆดอก อ๋อซะ
ปลาข้อน่ะปลาข้ออ่ะเหลือใบบานนะชั้นบนดอยบนอาสาเนี่ยนะ
อย่างเต่งอย่างเต่ง
กินดอกกินนี้แล้ว